สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy Very Nuch จะพามาเที่ยว ตลาด ผลไม้ กลางเมือง ตรงนี้เขาจะเรียกว่าตลาดเฮอร์ทอเรียด มันจะมีพวกดอกไม้ ผลไม้ดอกไม้อยู่นะคะ บอกเลยว่าที่ถือกล้องนี้ หนาวมาก เพราะว่าถ้าใส่ถุงมือแล้ว มันจะจับ กล้องไม่ถนัด เดี๋ยวจะทำหล่นเอา หล่นแล้วก็ไม่ได้ดู ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหาร มีคนนั่งทานอาหารอยู่ โอ้ยไม่ไหวแล้วหนาวมาก เราจะพยายามเดินดูให้ทั่วๆนะคะ นี่เราก็ มา ผ่านร้านดอกไม้ แอบถ่ายนิดนึง แอบถ่ายดอกไม้หน่อย ที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ ก็จะเป็น ผลไม้มีเยอะเลยค่ะ มีหลากหลาย เรามาเดินผ่านตรงนี้บ้างดีกว่า เราจะ ทำเป็นไม่พูดไม่จานะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวเราจะโดนเขาเรียกซื้อ เรามาแอบถ่ายของเขาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ดู ผลไม้สวยๆ ชัดๆ นี่ก็เป็น Hej! Får jag filma det? Tack så mycket. Det ska inte se dig. <laughs> Tack, tack. เราบอกเขาว่าฉันขอถ่ายผลไม้เธอหน่อยนะ แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ให้ติดเธอด้วย เพราะว่าบางคนเขา เหมือน ไม่อยาก เหมือนเป็นส่วนตัวค่ะ คล้ายๆว่า ไม่อยากติดมาในกล้องเรา นี่เขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วนะคะ สงสัยว่าเราจะ มาค่อนข้างสายนิดนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยว พาไปเดินดูเมื่อกี้เห็นว่า มีอะไรอยู่ตรงไหนสักที่นึง อ๋อ sorry อ๋อนู่นเราไปตรงนั้น ใครไม่รู้แม้เดินกับชนเรา นี่นะคะ นู่นมันจะเป็น หุ่นรูปปั้น เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆดีกว่า โหลมแรงมากเลยวันนี้ มือเย็นเจี๊ยบเลย เวลามือเย็นนะคะ มันจะเป็นสีแดงเลย เดี๋ยวเราดูตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ย้ายไปดูตรงอื่นบ้าง จะได้ไม่เบื่อ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า เขามี คำอธิบายอะไร เกี่ยวกับรูปปั้นอันนี้หรือเปล่า เราลองดูใกล้ๆหน่อย โอ้สูงมากเลย เราค่อยๆไล่ดูจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ดูซิมีคำอธิบายอะไร รู้สึกจะไม่มีนะคะอ๋อมีนิดนึง ไม่น่าใช่ เป็นป้ายอะไรเล็กๆไม่ได้ชื่อของเขา